เห็นคุณแม่คนสวยสุดเซ็กซี่ซู่ซ่าอย่างมิ้วกี้ไปรยาเป็นคนที่สวยเก่ง ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน แถมยังมีประสบการณ์ความรักมากมายแบบนี้ แต่หารู้ไหมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณมิ้วกี้ไปรยา เคยโดนผู้ชายหลอก ซึ่งบอกเลยว่าเงินจำนวนที่โดนหลอกไม่ใช่หลักหมื่นนะคะ แต่เป็นหลักล้าน งานนี้ทำเอาคุณมิ้วกี้ถึงกับบอกเลยว่า ไม่เอาแล้วสายฝอเข็ดแล้วค่ะทุกคน
โดยมิ้วกี้ไปรยาเล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านรายการหอมปากหอมคอว่าสาเหตุที่ตัวเองเลือกคบผู้ชายสายฝอไม่ใช่ว่าฉัน fierce มันหน้ามันโหนกนะจ๊ะแต่เป็นเพราะตัวเองไม่ใช่สเปคของผู้ชายไทยจึงทำให้แฟนแต่ละคนเป็นผู้ชายสายฝอซะส่วนใหญ่ซึ่งผู้ชายสายฝอเขามักจะเป็นคนตรงๆชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็จะบอกตรงๆ แต่เห็นมิ้วกี้สวยแซ่บแบบนี้ก็เคยโดนผู้ชายสายฝอหลอกเหมือนกันจะเรียกว่าเป็นปิงท่านหนึ่งก็ว่าได้ซึ่งผู้ชายคนนี้ตอนแรกมิ้วกี้ไม่ได้ตั้งใจจะคบเป็นแฟนแค่รู้สึกว่าคนนี้ feeling ดีนะตอนเจอกันครั้งแรกเขาน่ารักจังเลยแต่พอหลังๆทำไมผู้ชายคนนี้ปัญหาเยอะจังแต่ที่ทำให้มิ้วกี้เอะใจก็คือตอนที่ผู้ชายจะย้ายบ้านซึ่งการย้ายบ้านมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยแต่เขาบอกต้องใช้เงินทั้งที่ look ดูดีมีสไตล์และใช้ของแบรนด์เนมหรูหราหมาเห่าไม่เหมือนคนที่ไม่มีเงินเลยด้วยความที่มิ้วกี้อยากลองใจจึงโอนเงินให้ผู้ชายย้ายบ้านหลักแสนไปเลยจ้าแล้วต่อมาผู้ชายก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจอีกจึงตัดสินใจยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือเพื่อที่อยากจะลองใจอีกครั้งว่าเงินก้อนนี้จะใช่แบบที่เราคิดว่าเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่าถ้าใช่ก็คือเสียเงินแค่ตรงนี้แล้วจบแต่ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าโอเคเขาเดือดร้อนจริงๆเราได้ช่วยเหลือเขาแต่ปรากฏว่าเงินก้อนนี้สามารถพิสูจน์คนได้จริงๆค่ะ ซึ่งพอผู้ชายเห็นว่าเงินที่มิ้วกี้โอนให้ปุ๊บก็ตกใจแล้วถามว่าโอนเงินมาให้ I ทำไมด้านมิ้วกี้ก็ตอบกลับไปว่าก็เห็นว่า you เดือดร้อนแต่สิ่งที่ผู้ชายตอบกลับมาก็คือ I ไม่ได้ต้องการเงินจาก you แล้วหลังจากนั้นผู้ชายก็ไม่ได้มีการโอนเงินคืนให้มิ้วกี้เลยแม้แต่บาทเดียวและไม่มีการพูดถึงเรื่องเงินที่มิ้วกี้โอนไปให้อีกเลยจึงทำให้มิ้วกี้รู้เลยว่าอ๋อไม่ใช่ความรักแล้วจึงกลับมาตั้งสติทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมากับตัวเองว่าที่ผ่านมาเหมือนเราโดนลวงเหมือนเขาพยายามสร้างเรื่องปูเรื่องมาให้เราเชื่อด้วยความที่มิ้วกี้เป็นคนแพ้ผู้ชายที่ชอบ take care ดีอยู่แล้วจึงทำให้โดนหลอกเงินไปเกือบหลักล้านเลยจ้า ส่วนความรักคนล่าสุดที่เหมือนจะดีแต่ก็ต้องเลิกรากันแล้วซึ่งแฟนเก่าคนนี้เป็นคนที่มิ้วกี้เปิดตัวเร็วมากด้วยความที่ตอนแรกที่คบกันทุกอย่างมันใช่ไปหมดจึงตัดสินใจเปิดตัวให้โลกรู้พอเปิดตัวคบกันมันไม่ใช่จึงเลิกรากันในที่สุดส่วนสาเหตุที่เลิกกันนั้นมิ้วกี้อุบตอบบอกแค่ว่าตามที่เขียนใน ไอ จี ก่อนหน้านี้เลยจ้าเอ๊ะหรือว่าความรักครั้งล่าสุดจะจบลงไม่สวยหรือเปล่านะ
เรียกได้ว่าสถานะหัวใจตอนนี้ของมิ้วกี้ไปรยาโสดสนิทไม่มีใครมาครอบครองค่ะ ส่วนสเปค แม่มิ้วกี้แอบกระซิบมาว่าชอบคนที่ฉ่ำมง ดูดี ตัวสูง หุ่นล่ำๆ และที่สำคัญต้องนิสัย take care ดูแล งานนี้ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองใช่เลยตรงสเปคแม่มิ้วกี้ไปรยาก็สามารถ ดี เอ็ม ไปจีบกันได้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ได้ครองหัวใจผู้หญิงสุดแซ่บมิ้วกี้ไปรยาก็เป็นได้ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ